เข้มข้นนะครับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่ 2 เคาะแล้วครับ 19 กรกฎาคมนี้ แต่มันมีประเด็นตามมาเยอะแยะมากมายที่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันหน่อย
อืม
ว่ารอบที่ 2 ตกลงแล้วยังเป็นชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้หรือไม่
เสนอได้ไหมรอบสอง
ใช่ไหมฮะ
อืม
สวบางท่านบอกว่ายตินี่ตกไปแล้วนะแต่บางท่านก็บอกว่าเอาเสนอได้แล้วแต่ประธานสภา
ค่ะ อา
บางท่านก็บอกว่าต้องมีคนมาชิงกับคุณพิธา
อา
มีชื่อลุงป้อมเข้ามาแล้ว
ค่ะ
บางท่านบอกว่าเปลี่ยนชื่อคุณพิธาเป็นคนอื่นไหม
อืม
มีแคนดิเดตของเพื่อไทยอีกหลายคนนี่
หรือจะมีดีลลับหรือเปล่าพี่ออฟ
มีดีลลับอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเริ่มที่อาจารย์วันนอร์ก่อนแล้วกันนะครับประธานรัฐสภาก็ระบุว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะนัดหารือวิป3ฝ่ายถึงรายละเอียดในการเปิดประชุมนะครับในการเลือกนายกครั้งที่
ค่ะ
2 ตามที่กำหนดไว้คือ 19 กรกฎาคมหลังที่ประชุมมีมติไม่เห็นชอบคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกไป 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าสมมุติถ้า 19 กรกฎาคมยังไม่ได้ข้อสรุปล่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหมฮะคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานคนที่ 2 บอกว่าก็อาจจะประชุมวันต่อไปเลย
20 กรกฎาคมไหม
ทันทีเลยประเด็นนี้อาจารย์วันนอร์บอกว่า
อืม
ยังไม่ได้คุย
ค่ะค่ะ
และอาจจะจบตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้
อา
ในการจบตั้งแต่ครั้งที่ 2นะครับรวมไปถึงที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ชื่อคุณพิธาเสนอได้ไหมเนี่ยอาจารย์วันนอร์ด้วยความที่เป็นประธานสภาใช่ไหม
อืม
ก็รักษาความเป็นกลางนะครับไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้
อืม
ก็อยู่นิ่งๆ
ใช่คืออาจารย์บอกว่าต้องไปดูเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงที่ประชุมวิป3ฝ่ายด้วยเรื่องนี้ว่าจะเสนอซ้ำได้ไหม
นะ ครับ ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมอะมาฝั่งนี้หน่อยที่เขาก็ต้องแก้เกมกันเนาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ
เห็นว่าทั้งสองพรรคเนี่ยส่งตัวแทนมาพูดคุยหารือกันจะเอายังไงดีรับมือกับศึกรอบ2คือการโหวตนายกรัฐมนตรี 19 กรกฎาคมนะคะตัวแทนจากก้าวไกลค่ะก็มีคุณชัยธวัฒน์นะคะคุณพิจารณ์รองหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณไหมสิริกัญญามา
ครับ
ฝั่งเพื่อไทยค่ะมีคุณหมอชลน่านนะคะแล้วก็คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรครวมถึงคุณประเสริฐเลขาธิการพรรคก็มาด้วย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาพูดคุยประมาณสัก1ชั่วโมง45นาทีเวลาไม่ได้มากนัก
อืม
ที่อยากรู้ที่สุดก็คือเนื้อหาคุยแล้วยังไงสรุปได้ข้อสรุปหรือแผนจะแก้เกมยังไงต่อหลังจากนี้หลังจากเสียงสวไม่ถึงตามคาดใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่าที่ประชุมบอกว่าประเด็นหลักๆเมื่อวานที่หารือเป็นเรื่องของการหารือในภาพกว้างๆค่ะ
อืม
คือพูดคุยกันว่าวันโหวตนายกรอบ2 19 กรกฎาคมมันจะเกิดภาพอะไรได้บ้าง
ครับ
เหมือนจำลองฉากทัศน์กันนะคะมันจะเกิดภาพไหนยังไงจะเสนอชื่อคุณพิธาแล้วจะอีกฝั่งจะมีการเสนอชื่อนายกแข่งด้วยหรือเปล่าแบบนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยที่ว่ามีการจำลองเหตุการณ์เพื่อที่จะเป็นโจทย์ให้แต่ละฝ่ายไปคิดหาทางออกแผนรับมือว่าจะยังไง
อืม อืม
อันนี้คือใจความเมื่อวานที่ประชุมกันเพราะฉะนั้นยังไม่ได้สรุปนะคะรวมถึงประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปก็คือจะเสนอชื่อคุณพิธารอบที่2อีกหรือไม่
ครับ อื คือเมื่อวานเนี้ยเผอิญว่าผมมีโอกาสคุยกับคุณหมอชลน่านหลังจากที่การประชุมเนี่ยเสร็จสิ้นพอดี
ค่ะ
ผมก็ถามนี้แหละว่าทางฝั่งเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยยังยืนยันที่จะเป็นชื่อคุณพิธาหรือเปล่า
ค่ะ
คือคุณหมอไม่ได้ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
อืม
โดยบอกว่าให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจให้ก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการถามว่าเป็นแผน A ไหมก็ยังเป็นแผน A เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เมื่อถึงวันที่ 19 จะเป็นแผนนี้ไหมเนี่ย
อืม
เมื่อวานนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่คุณหมอพูดกับผมนะ
ค่ะ
ว่ามันมีแผนอื่น
อา
มันมีแผนอื่นคือคุณหมอใช้คำว่าอาจจะเรียกว่าแผน2ก็ได้
อ
แล้วมีมากกืว่า 1ทางเลือกคุณหมอบอกอย่างนี้
ม ค่ะ
มีมากกว่า1ทางเลือกผมถามต่อว่าในที่ประชุมเนี่ย มีการพูดถึงชื่อคุณอุ๊งอิงขึ้นมาบ้างไหม
อา
พูดถึงชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมาบ้างไหม คุณหมอก็บอกผมว่า เราต้องเตรียมการไว้
อื
คือไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะ
มๆๆ ค่ะ
มีแนวทางเลือกไว้คุณหมอบอก1 2 3มันเป็นไปได้หมดที่จะเข้าสู่การพิจารณาแล้วก็คุยกันกับทางก้าวไกลแล้วก็ไปคุยกันกับ8พรรคร่วมเดี๋ยวก่อนวันที่18เนี่ย
อา
ก่อนวันที่18ที่เขาจะแถลงใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานคุณหมอบอกผม17เขาจะเจอกันก่อน
อื
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
ม ค่ะ
17เนี่ย8พรรคเขาจะเจอกันก่อนแล้ววันที่18เนี่ยก็จะแถลง
อืม
ทีนี้เนี่ยระหว่างทางตรงนี้ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านึกออกไหมฮะคือถ้าคุณผู้ชมดูรายการสดของเราตอนนี้ยึดตามนี้ได้
อา ค่ะ
แต่ถ้าดูคลิปนี้ในวันต่อไปเนี่ยมันอาจจะเอาไปแล้วนะ
ไม่ได้แล้ว <chuckles>
ทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไปได้หมด
ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าข้อมูลที่พี่อ๊อฟบอกก็คือเพื่อไทยเขามีแผนสำรองแล้วหลังจากก่อนหน้านี้จริงๆแล้วหมอชลน่านบอกตลอดว่าเรามีแผนเดียวเรามีแผนเดียวเท่ากับตอนนี้มีแผนสำรองซึ่งเป็นชื่อใครนี่ยังไม่รู้นะ
ครับ ถูกต้อง ยังไม่รู้คือยังไม่ยอมบอกว่าแผนที่เหลือเนี่ยเป็นยังไงแต่ไม่ปฏิเสธว่าในวงสนทนาเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม
เริ่มมีการคุยแผนอื่นๆมาไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดที่เมื่อคืนนี้ผมได้คุยกับคุณหมอชลน่านศรีแก้วห
อืม
ัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมแต่สลับไปดูฝั่งของก้าวไกลกันหน่อยนะตั้งแต่คุณพิธาไม่ผ่านการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ทางพรรคก้าวไกลได้
ก็ไม่ได้ปรากฏตัวเลยนะฮะ
ผมเองนะครับได้
เงียบไปเลย
คือเมื่อวานนี้เนี่ยฝั่งก้าวไกลที่ไปยื่นแก้
ติดต่อประสานงานแจ้งให้ทางเลขา
272 เนี่ยซึ่งเดี๋ยว
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับว่า
จะมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็ไม่มีคุณพิธานะ
ทางพรรคก้าวไกลเนี่ย
ใช่
มีเลขาพรรคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนมีคุณไอติมพริษฐ์ใช่ไหมฮะมีรอง
ได้ตัดสินใจเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
หัวหน้าพรรคแต่ว่าคุณพิธานี่เก็บตัวเงียบนะฮะคุณผู้ชม
เราได้เตรียมร่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วทางเพื่อนสมาชิก
แล้วปรากฏว่าใน Instagram นะ นักข่าวเราก็ไปส่องดูหน่อย
ก็ได้เซ็น
เอ๊ะ
นะครับการเสนอร่าง
คุณพิธาโพสต์อะไรไหมอ่ะ re story อะไรหรือเปล่านี่
อืมนี่
มีภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่เหมือนกับ แฟนคลับหรือว่าสื่อถ่ายอันเนี้ยเหมือนร้องไห้
เหมือนร้องไห้เขาโพสต์กัน
แต่จริงๆไม่ใช่ร้องไห้หรอกอาจจะแบบปวดตา
อ้าวเหรอ
ปวดตาไงนวดสายตาหน่อย
เราก็ทำบ่อยนะจริงๆเวลาปวดตาอะไรเงี้ย
ใช่ไหมล่ะ แล้ววันก่อนเนี่ยมันประชุมนานไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณพิธาก็ต้องลุกขึ้นมาตอบคำถามหลายครั้งก็อาจจะออกไปข้างนอกมากไม่ได้อะไรเงี้ยปวดตาเลยหรือบางทีเห็นผลแล้วยิ่งปวดหนักกว่าเดิม3
อืม
2 4เฮ้ย
เออ
ไปดีไว้เป็นร้อยไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำไม3 2 4เองเนี่ยฮะแล้วคุณพิธาก็ได้มาตอบโพสต์ด้วยนะฮะบอกว่าหยอดน้ำตาหยอดคอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยสู้สุดความสามารถแน่นอนใจเต็มร้อยเนี่ยเห็นไหมเขา re-story
อ่า ค่ะ
แบบนี้แล้วก็ชี้แจงว่าไม่ใช่ร้องไห้
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ขณะที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกว่ายืนยันนะในฝั่งของก้าวไกลนะ ในการประชุมร่วมสสสวของรัฐสภารอบต่อไป ยังจะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับผลคะแนนที่ออกมาครับต้องยอมรับว่ามีกระแสกดดันสวในช่วงโค้งสุดท้ายมีทั้งการข่มขู่มีกระแสข่าวว่าเสนอให้ผลประโยชน์ต่างๆเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สวหลายคนเปลี่ยนใจดังนั้นคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะฮะเพราะอันนี้ยังยืนยันเพราะว่าคนก็ถามเยอะไง คือคุณได้เสียงสวแค่13อ่ะ
อืม
คุยไว้เป็นร้อยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์ยืนยันว่าที่ประสานไว้ก่อนหน้านี้มีมากกว่านี้แน่นอน
อืม
มีมากกว่า13
นะแล้วก็มองไปว่าอุ้ยเป็นเรื่องของขั้วเก่าเป็นเรื่องของนายทุนที่แอบมาดิวแล้วกดดันสวหรือเปล่า
ครับ
เนาะทีนี้ทางด้านของคุณหมอชลน่านเองนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถ้าถามหมอชลน่านว่าจะดันชื่อคุณพิธาโหวตในรอบที่2หรือเปล่า
ครับ
คุณหมอชลน่านเนี่ยตอบแบบนี้นะว่าเอาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันการตกลงกันระหว่าง8พรรคร่วมส่วนพรรคเพื่อไทยยืนยันค่ะว่าจะสนับสนุนคุณพิธาสุดความสามารถก็จะให้สอดคล้องไปกันกับที่ประชุมของ8พรรคร่วมด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกคำถามที่ถามก็คือว่า กังวลไหมคะถ้าเกิดว่าโหวตรอบ2เนี่ย มีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรเข้ามาแข่งด้วย
เออ
อีกฝั่งหนึ่งเสนอมาจะยังไงทางด้านของคุณหมอชลน่านบอกว่าเอาจริงๆนะ
ฮะ
คือ ก็กังวลอยู่เหมือนกันและถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะคุณผู้ชมจาก188เสียงที่รวมกันแน่นมองแล้วถ้าไปบวกกับเสียงสว
ครับ
ที่ว่ากังวลก็เพราะตรงนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
มีข้อห่วงใยเรายังเคารพ สิทธิ์ของก้าวไกลฐานะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยเขายังเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะดันหรือไม่ดันเนี่ยนะครับมันขึ้นกับก้าวไกล เพื่อไทยเองลง MOU ชัดเจนว่า จะสนับสนุนจนสุดความสามารถ ยืนยันอยู่นะครับ
แต่ดูแล้วเสียงสวก็น่าจะยากนะคะ
ไม่มีอะไรง่ายหรอกครับ โดยเฉพาะ การเมืองที่ไม่ปกติอย่างนี้นะถ้ามันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยสิ่งที่เรามีข้อห่วงใยข้อกังวลก็คือว่า คาดการณ์ว่าเสียงโหวตที่จะให้กับคู่แข่งเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะ เกิดผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาทันที จาก 188 ถ้าเขาแพ็กกันแน่น แล้วบวกกับเสียงของสวเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสเกิน 375 ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่คุณหมอชลน่านพูดเนี่ยมันจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ใช
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันไปไม่รอดหรอกฮะ
่ ค่ะ
ใช่ไหมมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่
อืม
ภายในเวลาไม่กี่วันก็ได้ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
และทีนี้เนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมเองก็ได้เรียนถามคุณหมอไป
อืม
ว่าณตอนนี้สถานการณ์มันดูยากกว่าเดิมคือก้าวไกลเนี่ยนอกจากจะไปดีลกับสวแล้วอีกขาหนึ่งก็ไปยื่น272ปิดสวิตช์สว
อืม
ไม่ให้โหวตนายกใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็เลยถามคุณหมอว่าเอาอย่างนี้คุณหมอ แล้วเพื่อไทยเนี่ย จะช่วยก้าวไกลไปดีลสวเพิ่มไหม
เออ
ในช่วงเวลาอีก 5-6 วันที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ก่อนโหวตนายกรอบ2ในเมื่อรอบแรกก้าวไกลไปดีลมาแล้วได้มา 13ถึงเวลาหรือยังที่เพื่อไทยจะไปช่วยดีลมา
มันยังไม่ได้อืม
คุณหมอก็ยังบอกว่าก็ยังให้เกียรติก้าวไกล
อืม
เป็นคนไปจัดการเป็นคนไปประสานก่อน ให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งก่อนนะฮะอ้าวนี่คือเรื่องราวของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่คนจับจ้องฮะ
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะว่าณวันนี้เราพูดถึงชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อืม
เราพูดถึงชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
ว่าอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมคนนี้นะคุณเศรษฐาทวีสินไง
ก็เป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยเหมือนกันนะ
ใช่ไหมล่ะนี่เพิ่งบินกลับมาจากต่างประเทศนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยนะฮะคุณเศรษฐาบอกกับนักข่าวบอกว่าไม่สบายใจเลยนะฮะที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีนายกรัฐมนตรีแล้วมองว่าผลโหวตที่ออกมาเนี่ยที่ฝั่ง8พรรคร่วมได้มา324เสียงเนี่ยคะแนนน้อยไปหน่อยนะฮะ นักข่าวถามต่อเลยคุณเศรษฐากังวลไหมที่การโหวตนายกรอบ2อาจจะมีชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพลังประชารัฐขึ้นมาแข่ง
อืม
คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ทราบแต่ถ้าดูตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยคิดว่า ความเป็นไปได้น่าจะลำบากเพราะพรรคนั้นมีแค่40กว่าเสียงลองฟังฮะ
คะแนนมารอบแรกก็รู้สึกต่ำไปหน่อย นะครับเดี๋ยวผมต้องขอปรึกษากับผู้บริหารพรรคก่อนเรื่องผลการโหวตก็มีความหนักใจและมีความไม่สบายใจนะครับเพราะว่านึกว่า จะผ่านได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ไม่ผ่าน
กังวลไหมคะเรื่องการเสนอชื่อรอบสองที่มีกระแสข่าวมาว่าจะมีการเสนอชื่อของบิ๊กป้อมขึ้นมาประกบค่ะ
ไม่ทราบครับว่าจะมีการเสนอชื่อตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องดูตามคณิตศาสตร์แล้วก็น่าจะลำบากนะ เพราะว่าพรรคน่าจะมีแค่ประมาณแค่40กว่าเสียงเองใช่ไหมครับ ก็คิดว่าทางความเป็นไปได้คงลำบาก
อา
เช็คเสียงก่อนณวันนี้ย้ำว่าณวันนี้ยังไม่ได้คุยกัน8พรรค
ครับ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมมันเหมือนเป็นการแก้เกมของก้าวไกลย้ำว่าแค่ก้าวไกลนะคะนั่นก็คือการยื่นยกเลิกมาตรา 272 เมื่อวานนี้บ่าย
ครับ
3 โมงที่รัฐสภาพรรคก้าวไกลไปกันเลยค่ะนำโดยคุณพิจารณ์คุณชัยธวัฒน์ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ใจความของ 272 ก็คือให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายกขอให้ยกเลิกซะ
อืม
เจตนารมณ์นะก็ยื่นเรื่องไปคนที่มารับเรื่องก็คือประธานสภาอาจารย์วันนอร์นะคะ คุณชัยธวัฒน์เองเนี่ยบอกแบบนี้ค่ะว่าเนื่องจากไอ้การโหวต 13 กรกฎาคมครั้งนั้นจะสังเกตได้หลายอย่าง
ทางพรรคก้าวไกลได้ ผมเองนะครับ
ทั้งสวเนี่ย
ได้
ที่มีสวถึง
ประสานงานแจ้งให้ทางเลขา
1 ถึง 159 ท่านที่งดออกเสียงอย่างแรก
ครับ อืม
อย่างที่2 43 ท่านไม่มาประชุมหลายท่านแสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจหน้าที่ในการโหวตนายกทั้งหมดนี้ล่ะค่ะการกระทำเหล่านี้นำไปสู่ทางตันทางการเมือง คุณชัยธวัฒน์บอกเมื่อสวประสงค์แบบนี้ก้าวไกลก็เลยมายื่นหนังสือให้ยกเลิกมาตรา 272 เพื่อจะได้ไม่กระอักกระอ่วนใจนะคะซึ่งก้าวไกลเชื่อว่านี่แหละจะเป็นทางออกที่ตอบโจทย์ ทั้งสวทั้งการเมืองไทยจะได้เดินหน้าต่อไปได้พูดง่ายๆคือพยายามอธิบายว่าจะได้วินวินทุกฝ่าย
ครับ
ไม่ได้เป็นการไปลดอำนาจอะไรสวนะ
อืม
และเรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์บอกไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเคยเสนอแก้แล้วแล้วครั้งนั้นก็มีสส สวหลายท่านที่โหวตเห็นด้วยก็เลยเชื่อว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้กระทบอะไร นะครับก็เนื่องจากว่า ท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ไม่ประสงค์ที่จะออกเสียงอยู่แล้วเราก็เพียงแต่ มองหานะครับทางออกให้ทุกฝ่าย ดังนั้นเนี่ยจำนวนมากก็คงจะยินดี นะครับหาก ท่านเองไม่ต้องใช้สิทธิ์อย่างเป็นทางการเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ หาทางออกให้ ทุกฝ่ายสบายใจ ในเมื่อท่านมีมโนธรรมสำนึกในใจว่าท่านไม่สามารถ มาโหวตนายกรัฐมนตรีได้ดังนั้นเพื่อไม่ให้ท่านต้องกระทำอะไรที่ขัดกับมโนธรรมสำนึกในใจของท่าน เราก็ แก้ไขนะครับยกเลิกมาตรานี้ซะ เพื่อคืนอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับประชาชนและเมื่อประชาชนตัดสินใจไปแล้วจะถูกจะผิดอย่างไรท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบถูกไหมครับเพราะท่านอ้างว่า ถ้าท่านตัดสินใจท่านไม่รับผิดชอบท่านก็เลยไม่ตัดสินใจ
ฝั่งของคุณชัยธวัฒน์ยืนยันอันนี้วินวินทุกฝ่ายสวเขาก็อยากปิดสวิตช์ตัวเองอยู่แล้วแต่มีคนที่เห็นต่างก็คือทางด้านของคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการเพื่อไทยนะคะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้บอกว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องการยกเลิกมาตรา
ทางพรรคก้าวไกลได้ ผมเองนะครับ ได้
272 ปิดสวิตช์สวที่ผ่านมาเพื่อไทยเคยยื่นแก้ไขมาแล้ว2ครั้ง
ครับ
แต่ไม่ผ่านการพิจารณาของสภานะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ก้าวไกลหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเชื่อว่าเป็นการทลายกำแพงเพื่อที่จะโหวตนายพิธาให้เป็นนายกให้ได้ค่ะ
ก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เนี่ย จะต้องใช้เสียง ของรัฐสภาเนี่ยเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ และในกึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยต้องมีเสียงสมาชิกวุฒิสภา 84 เสียง นะครับ เพราะนั้นในเรื่องนี้ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็ เคยทำมาแล้วและไม่ง่ายไม่เคยได้เสียงของวุฒิสภาถึงนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมยังเข้าใจว่าวุฒิสภานี่จะตั้งกำแพงสูงในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับว่าการแก้ไขนี่คงไม่ได้ง่ายนักตามที่คิดเอาไว้นะครับ
อย่าง 13 เสียงเมื่อวานนี้ที่เขาโหวตให้กับทางคุณพิธาไป
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.